พ้องน้องพี่นะครับพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับอบตแดงหม้อ นะครับ ก็นะครับก่อนอื่นวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางท่านนายกนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือพวกเรานะครับที่ นะครับได้ นะครับร่วมแรงร่วมใจนะครับ ในการ นะครับ จัดงานเนาะนะครับ กินข้าวห่วมผ้า นะครับเมื่อนี้ก็บ่เป็นทางการ นะครับ ผมมาอยู่นี่นะครับท่านนายก มาอยู่เครื่องในเขาบอกว่าเครื่องในเป็นครอบครัวเดียวกัน แต่จะบอกว่า แดงหมอเป็นครอบครัวเดียวกัน มันก็คงจะนะครับบ่เกินไป นะครับ แดงหมอเนี่ยเป็น นะครับอบตเล็กที่สุดในประเทศไทย นะครับ แต่ว่า นะครับในส่วนที่ นะครับการทำงานในส่วนที่ ความร่วมมือในการทำงานเนี่ยผมว่า บ่น้อยหน้าท้องถิ่นอื่นนะครับ ในการปฏิบัติงานผมบอกว่าแดงหมอเนี่ยงานล้นคนบ่แม่นคนล้นงาน นะครับ โดยเฉพาะ พนักงานจ้าง นะครับ พนักงานจ้างของแดงหม้อ นะครับที่ที่ผมเข้ามาเนาะ สามสามไร่สามพันนะครับ ก็ถือว่าทำงาน บอกได้เลยนะผมเชื่อนะ ทำงานนี่เกินนะครับเกินหน้าที่ นะครับ คิดเสียดาย นะครับคิดเสียดายอยู่นะครับแม้กระทั่งน้องๆที่อยู่และก็น้องๆที่จะจากไปคือปังปินเนาะน้องปินเนี่ยก็ถือว่าทำงานมีความเขาเรียกวิริยะอุตสาหะ นะครับวิริยะอุตสาหะ มีการเรียนรู้งานและที่สำคัญเนี่ยครับมีความรับผิดชอบขยันอดทนมีความรับผิดชอบนะครับสิ่งที่เราต้องการ นะครับไปไปอยู่หน่วยงานใดก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานรัฐนะครับหรือว่าหน่วยงานเอกชนสิ่งสำคัญเขาบอกว่า คนจีนเขาบอกว่าขยัน ขยันแล้วมันเหนื่อยต้องอดทน และสิ่งสำคัญก็คือซื่อสัตย์ไปอยู่ไสเขาบอกว่าซื่อสัตย์ นะครับขยันอดทนซื่อสัตย์มีวินัย นะครับจำไว้นะครับสี่อย่างเนี่ยนะครับไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตการทำงานหรือว่าชีวิตในการดำรงชีวิตครอบครัว นะครับ ผมว่าหนึ่งขยัน อดทนมีวินัยซื่อสัตย์ นะครับเป็นหลัก ในการ ทำงานในการดำเนินชีวิต นะครับ